สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ หลังจากหายไป 2 มื้อบ่ได้มาเว้ามาจากับพี่น้อง FC เนาะค่ะ ปล่อยตั้งแต่คลิปตัวเลขออกไป คือแอดกะบ่สำบายนิดหน่อยค่ะ ก็เลยบ่ได้เว้ากับพี่น้อง FC ก็เลยปล่อยตั้งแต่ตัวเลขออกไปเนาะค่ะ สำหรับเลขของเพิ่นมันก็เข้าเทิงเลขวิ่งเลขเจาะเนาะค่ะ มื้อวานนี้เข้าเลขวิ่งเทิงบนเทิงล่างค่ะ VIP สำหรับมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้มันหน่อยตัวลงมาเนาะค่ะ VIP ของเฮา เพิ่นเฮ็ดให้มันหน่อยตัวลงมา พิเศษก็สิมีสามคู่สามหางค่ะ ก็สิมี 46 48 40 สามตัวก็สิมี 470 702 ค่ะ สำหรับตัวที่มาร์กขีดเครื่องหมายถูกไว้นะ คือตัววิ่งตัวเด่นเนาะค่ะ พี่น้อง FC ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ คือเลขของเฮามื้อนี้เฮ็ดให้มันหน่อยตัวลงมาค่ะ พี่น้อง FC จั่งค่อยสิบ่ได้ลงทุนหลายเนาะค่ะ สำหรับปกติของเฮาก็สิมี 50 59 53 สามตัวก็สิมี 580 503 นี่ล่ะค่ะ คือปกติของเฮา กะที่มาร์กเครื่องหมายถูกไว้ก็คือตัววิ่งตัวเด่นเนาะค่ะ VIP ก็สิมี 39 35 31 สามตัวก็สิมี 369 351 นี่ล่ะค่ะ คือ VIP ของเฮา กะคือเก่าล่ะค่ะ ตัวที่มาร์กเครื่องหมายถูกไว้ก็คือตัวเด่นของเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ ทางช่องของเฮาก็เป็นช่องน้องใหม่เปิดใหม่ กะบ่ทันได้มีคนเข้ามาเบิ่งหลายกะ FC ท่านใดเข้ามาเบิ่งกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ ทางช่องของเฮาก็สิได้นำเลขเด่นเลขเด็ดมาฝากพี่ฝากน้องของเฮาค่ะ สำหรับ FC เข้ามาเบิ่งก็ซอยคอมเมนต์ให้แหน่เด้อค่ะ FC ที่ถืกเลขวิ่งเลขเด่นกะซอยคอม โทษค่ะ ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับแอดแหน่เด้อค่ะ แอดสิได้รู้ว่าท่านได้ถืกเลขวิ่งเลขเด่นของเฮาอยู่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ ทางช่องของเฮากับอาจารย์ FC ถืกหวยถืกรางวัลที่เฮาลงไป เฮาก็ดีใจค่ะ เฮาก็อยากรู้ว่าพี่น้องของเฮา FC ของเฮามีผู้ใดถืกได้เลขวิ่งเลขเด่นนำเพิ่นแหน่ก็ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปให้แหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ เอาไว้คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ